คนเกิดปีเถาะมีพื้นนิสัยที่อ่อนโยน สุภาพ ช่างเอาใจใส่ และรักสงบเหมือนกระต่ายในสวนดอกไม้ เขาชอบหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง และมักมองหาความสมดุลในชีวิต
เมื่อเผชิญปัญหา คนปีเถาะมักไม่เผชิญหน้าโดยตรง แต่จะเลือกถอยออกมาอยู่เงียบๆ เพื่อคิดไตร่ตรอง เหมือนกระต่ายที่หลบฝนเงียบๆ ใต้ต้นไม้ พวกเขาไม่ชอบเถียง ไม่ชอบการเผชิญหน้า
คนปีเถาะมีนิสัยรักความสะอาด มีระเบียบ และใส่ใจในรายละเอียด มักจะจัดบ้านหรือพื้นที่ของตัวเองให้เรียบร้อยสบายตา ชอบความเป็นระเบียบ เหมือนกระต่ายที่จัดรังตัวเองให้นุ่มน่าอยู่
คนปีเถาะมักตัดสินใจโดยคิดรอบคอบ ไม่บุ่มบาม มองความเสี่ยงก่อนจะทำอะไร เหมือนกระต่ายที่เดินในป่าด้วยความระมัดระวัง เพราะพวกเขารู้ว่าโลกนี้ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป
แม้ภายนอกจะดูอ่อนโยน แต่คนปีเถาะมีพลังภายในที่แข็งแกร่ง มุ่งมั่น และสามารถทะลุข้อจำกัดเมื่อถึงเวลา พวกเขาเหมือนกระต่ายที่กลายเป็นแสงทอง พุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง
คนปีเถาะมักมีเพื่อนเยอะ เพราะนิสัยอ่อนโยน ชอบช่วยเหลือ และมักไม่สร้างปัญหาให้ใคร เขาสามารถเข้ากับผู้คนได้ง่ายดาย เหมือนกระต่ายที่อยู่ในกลุ่มสัตว์น่ารักต่างๆ อย่างอบอุ่น
ลึกๆ แล้ว คนปีเถาะมีหัวใจของศิลปิน รักความงาม ความสงบ มีความโรแมนติก และชอบใช้เวลาคิดฝันในโลกเงียบๆ ของตนเอง เหมือนกระต่ายที่นั่งมองจันทร์ในยามค่ำคืน
ฟังเรื่องที่แสนน่ารักของคนปีเถาะแล้ว ก็อดที่จะรักคนปีเถาะไม่ได้ คงต้องรักคนปีเถาะแล้วนะครับ คุณชอบด้วยไหมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ